สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ โดยวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงในด้านของการเปลี่ยนยุคของสงครามค่ะ นั่นก็คือในสงครามของรัสเซียยูเครนที่ก็เห็นเด่นได้ชัดในด้านของสงครามโดรนที่ก็เป็นปัจจุบัน และกำลังเดินทางเป็นเปลี่ยนในเรื่องของการรูปแบบการรบของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาอย่างเต็มตัวและกองทัพทั่วโลกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะมาพูดถึง 2 เหตุการณ์สำคัญด้วยกันเป็นอย่างเจ้า Nightmare-FPV จากทางฝั่งของยูเครนเดี๋ยวก็กลายเป็นโดรนที่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยรองรับอย่างเป็นทางการให้สามารถใช้งานได้ และโดรนทางฝั่งของยูเครนนะคะก็ไปทำลายอาวุธจากทางฝั่งของรัสเซีย หรือเครื่องจากทางฝั่งของรัสเซียที่ก็ต้องทำการหยุดชะงักชั่วคราวอีกด้วย จะมาพูดถึงตัวนี้กันค่ะ เริ่มจากทางฝั่งของเจ้า Nightmare-FPV กันก่อนนะคะ ที่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็นำไปใช้งานแล้วก็มีความสนใจด้วยสำหรับเจ้า Nightmare-FPV ค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ก็เกิดจากสนามรบจริงๆเลยนะคะ มันไม่ใช่โดรนสายอย่างคอมเมอร์คิวที่ก็ดัดแปลงเข้ามา แต่มันเป็นโดรนที่ถูกออกแบบมาด้วยประสบการณ์ของสู้รบในยูเครนตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุการณ์ในปี 2022 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งสิ่งที่มันมีนะคะในด้านของคุณสมบัติของมันเลยก็คือความเร็วสูงมากอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ความคล่องตัวระดับที่อาวุธต่อต้านโดรนก็ตอบสนองไม่ทัน กล้องที่ให้มุมมองแบบนักบินเครื่องบินรบแบบ FPV ระบบควบคุมที่ก็สามารถสู้กับสภาพก่อกวนสัญญาณได้ ใช้เป็นอาวุธในกำลังชนหรือ Loitering Munition ชั้นประหยัดก็สามารถใช้ในเรื่องของการโจมตีตรงๆเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยก็คือตัวมันเนี่ยมันผ่านในเรื่องของ Trial by Fire ในสนามรบจริงๆมาแล้วพอมันเนี่ยถูกใช้ในภารกิจต่างๆ อย่างเช่นในการล่าเป้าหมายเคลื่อนที่ การทำลายรถหุ้มเกราะ การเข้าตีตำแหน่งของรถบังเกอร์ ลอบโจมตีในพื้นที่เมืองต่างๆ และที่สำคัญเลยก็คือมันมีสถิติของ Kill Ratio ที่สูงมากๆ เมื่อเทียบกับราคาของมันก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า สถิติได้ดีมากๆ เกินกว่าที่จะเป็นราคาของมันที่ขายอยู่ในปัจจุบันด้วยค่ะ และคำถามก็คือทำไมโดรนจากทางฝั่งของยูเครนนะคะ ถึงไปผ่านการคัดเลือกของกองทัพของสหรัฐอเมริกาได้ซะงั้น เพราะเขานะคะจะเอาเจ้าตัวโดรนอย่าง Nightmare ตัวนี้เนี่ยมันไปเข้าร่วมกับทางฝั่งของ Blue UAS Clear List ที่ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะสำหรับการเข้า list ในการจะประจำการต่างๆ เพราะอย่างแรกค่ะมันต้องผ่านมาตรฐานของความปลอดภัยระดับกลาโหม ต้องแสดงให้เห็นว่ากล้องระบบควบคุมต่างๆ Anti Interference Data Link สามารถเชื่อถือได้ ต้องผลิตโดยจากบริษัทที่ก็ไม่มีความเสี่ยงในด้านของ Supply Chain จากคู่แข่ง อย่างเช่นในฝั่งของจีนที่ก็มีปัญหาในตรงนี้ และมันก็ต้องผ่านในด้านของการทดสอบหน่วยจริงๆของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเอง อย่างเช่น Army แม้กระทั่งฝั่งของ Navy ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าตัวมันเนี่ยก็ผ่านได้หมดเลยนะคะสำหรับเจ้า Nightmare-FPV ก็ผ่านทุกขั้นตอนเลย และแถมยังได้เป็นคะแนนถึง top 3 ด้วยกันในด้านของการเป็น Fly Off การทดสอบโดรนกับผู้ผลิตรายอื่นๆอีกด้วย ก็ทำให้เห็นแล้วนะคะว่าทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยอมรับแล้วว่าเจ้า FPV เนี่ยก็เป็นอาวุธยุทธศาสตร์อย่างหนึ่ง ที่ก็ไม่เพียงแค่เป็นของเล่นนะคะถูกอีกต่อไป และแน่นอนนะคะว่าการที่เขาเนี่ยต้องรีบเร่งพัฒนาตามยูเครนไปเนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยเหมือนกันนะคะ ถ้าให้สมมุติในเรื่องของสงครามปัจจุบันเนี่ยก็สมมุติได้ประมาณอยู่ 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกค่ะ รถถังก็ราคาแพงเนี่ยก็สามารถถูกทำลายด้วยโดรนราคาแค่ 500 ถึง 800 ดอลลาร์เท่านั้น พอในสงครามที่เบียดเสียดจากทางฝั่งอย่างไต้หวันหรือไม่ก็ทะเลจีนใต้นะคะ จะเห็นเด่นได้ชัดว่ามันจะเป็นจุดเสี่ยงที่สูงมากๆ 2เป็นจะฝั่งอย่างรัสเซียและจีนเองค่ะ ที่ก็กำลังจะผลิตโดรน FPV เป็นจำนวนมากขึ้นอีก ก็แบบพวกสาย conveyor ก็เกือบจะกลายเป็นยุทโธปกรณ์ที่สามารถใช้แล้วทิ้งได้ และ 3 ค่ะ กองทัพของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังขาด FPV ที่มันเป็น US made ค่ะ ที่ทางฝั่งของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะใช้เจ้า DJI ไม่ได้นะคะ มันก็ต้องมีความปลอดภัยข้อมูลระดับกระทรวงกลาโหมเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเจ้าตัว Nightmare-FPV จึงกลายเป็นสะพานเชื่อมให้กับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาได้มีเจ้าโดรน FPV ที่พร้อมใช้งานทันทีโดยไม่จำเป็นต้องเริ่มจากศูนย์ และถัดมาค่ะก็เป็นเรื่องเดียวกันนะคะ ที่ทางฝั่งของยูเครนก็ได้ทำภารกิจใหญ่หลวง แล้วก็สำเร็จขึ้นมา ในการที่เขาเนี่ยไปหยุดข้ามแม่น้ำของรัสเซียด้วยเจ้า FPV นั่นเองค่ะ โดยทางฝั่งของรัสเซียนะคะ คือเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเขากำลังเนี่ยจะวางเจ้ารถวางสะพานลงไปนะคะ บนเชลซีของรถถังที่ 72 อย่างเจ้า MTU-72 นะคะ ที่ก็เป็นสะพานวางไว้เพื่อจะทำการต่อไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่เหตุการณ์นั้นนะคะก็คือทางฝั่งของยูเครนนะคะ ได้ใช้เจ้า FPV เนี่ยไปโจมตี ก็ทำให้เกิดในเรื่องว่าที่ว่าก็คือทางฝั่งของรถถังของรัสเซียก็ไม่สามารถข้ามมาได้กำลังหมุนกระสุนต่างๆเสบียงของมันเนี่ยก็ไปต่อไม่ได้เช่นกัน แล้วก็ยุทธการในเรื่องของการบุกก็ล้มเหลวทั้งชุดเลย ก็คือในการโจมตีครั้งหนึ่งของเขานะคะ ก็เห็นเด่นได้ชัดว่าเนี่ยมันก็แบบไปทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ supply chain ก็กระทบ กระสุน แนวหน้าต่างๆ ก็กระทบไปหมดทุกอย่างค่ะ พอได้ดูจากคลิปที่เผยแพร่เข้ามานะคะ จะเห็นได้ว่ายูเครนเนี่ยก็ใช้ FPV โดรนเป็นจำนวนหลายลูกหลายชุดเหมือนกันในการจะโจมตีเข้ามา แล้วก็มีการยืนยันตำแหน่งจากโดรนลาดตระเวนเลยว่ามันอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆบีบให้ทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยไม่มีตัวเลือกขึ้นมา และจากนั้นจากทางฝั่งของ FPV ก็พุ่งใส่อย่างแม่นยำในระดับของเจาะจุดอ่อนของตัวรถทำให้มันนะคะก็มีไฟลุกลามเกิดขึ้นจนเจ้า MTU-72 เนี่ยก็สูญเสียสภาพในการใช้งานไปเลย และนี่นะคะจึงเป็นรูปแบบของการโจมตีแบบ textbook ในทางฝั่งของสงครามปี 2025 ที่ก็เป็นการโจมตีแบบ Kill Chain ขนาดเล็ก แต่ก็มีผลในทางของระดับของยุทธศาสตร์เลยค่ะ และแน่นอนนะคะ การที่เขาเนี่ยกำลังจะขนส่งขนย้ายไปนะคะจากฝั่งของรัสเซียมันก็มีผลกระทบโดยตรงเลยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ก็แผนในเรื่องของการข้ามแม่น้ำเนี่ยก็อาจจะต้องยกเลิกออกไปกำลังรบที่เตรียมไว้กับกองทัพพันเนี่ยก็ต้องหยุดนิ่งขึ้นมารัสเซียเองนะคะก็อาจจะเปลี่ยนโรตัวเองจากที่เขาเนี่ยเป็นคนรุกจากทางฝั่งของยูเครนก็ทำหน้าที่เป็นอย่างตั้งรับแทน และเส้น supply chain ค่ะที่ก็เตรียมขยายเนี่ยก็ถูกปิดตายอีก ซึ่งความพ่ายแพ้ในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้แพ้เพราะรถถังเสียนะคะ แต่มันแพ้ที่ว่าคือเจ้าโดรน FPV ต่างๆเนี่ยมันราคาเพียงไม่กี่พันเหรียญเท่านั้น แต่ตัวมันเนี่ยสามารถทำในทางพยุทธศาสตร์ในมูลค่านับ 10 ล้านดอลลาร์ได้ทันที ก็เป็นอะไรที่ทางฝั่งของเจ้าโดรนปัจจุบันนะคะ สามารถทำได้แล้วก็มีประสิทธิภาพจริงๆ เห็นได้ชัดนะคะว่าทางฝั่งของยูเครนทุ่มเทมากๆ แล้วก็สามารถโจมตีจนสำเร็จได้ภารกิจที่สำเร็จเข้ามาค่ะ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ